สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
สู่ตายแล้วค่ะว่าสิขึ้นไปแปวน้ำก้อนสั่นสาวเฉิ่มกับแม่อุดำหรือว่าเงินมาทุกคนมาเดี๋ยวมีเงินจากบาทค่ะกะแต่ว่ากับพ่อเห็นนั่นดอกเนาะอดเอาค่ะถ้าพี่น้องเก็บไปโซนนี้แล้วก็แม่นพอละเนี่ยขึ้นไปกินน้ำกินไหนก็เขาจะไปใส่ต้อไปเนี่ยค่ะ เนี่ยมึงดูเห็ดก็ยังออกมาเรื่อยๆได้ค่ะ ออกน้ำทางถนนนะพี่น้อง ไม่ได้หมุนป้าไม่ได้หมุนยัง กระดอกกระเดือเว้ย สาวเฉิ่มก็บ่เคยเห็น คนละสาวเฉิมก็เก็บมากะบ่ขาดขีดหันนะเพราะแม่นบ่เคยเห็นดอก บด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  ดอกนะ เหมือนพี่น้อง เก็บเอาไปว่านะเป็นโม่กระดอก โม่จนว่าสาวเฉิมว่าโอ้มันมีแนวใส่กักเว้ย เดี๋ยวก็ไปพอโม่ไม่อีกดิ ค่ะ ค่ะ งามกระดอกกันโม่จ้ะ พี่น้องออกไปหมดอีหลีดิ
ทีมเนาะ ดอกงาม
มันพี่บ่ได้หญ้านี่นะแข็งๆนะพุ่นนะ
เป็นมักแค่นี้นะ
เพิ่นมักหญ้านี่ หญ้านี่น้ำเสื้อดีเลยคล้ายๆว่าเนี่ยเพิ่นเป็นด่างคุ้มดีนะเธอว่าบ้าง
อืมดอกนี่
เนาะ ใบเพิ่น พุ่นน่ะ
นี่ หมกดีเนี่ย
มุกใหญ่มันเข้าไปอยู่ในป่าค่ะ หลายอยู่ อืมใกล้จะสุดแล้วล่ะพี่น้องอดเอาค่ะ ว่าสิยังบ่เมื่อดิเนี่ยว่าสิลงไปพุ่นอีกอยู่ดิ แต่ว่าก็อยากน้ำ ตายน้ำก่อน ให้หูดำก็ว่าจะซื้ออยู่เสริมก็ว่ามีน้ำราคาจอด เนี่ย เก็บเอาน้ำทั้งถนนค่ะมึงดูเนี่ยเสริมย่างเอานะ ดอกหนึ่งค่ะพุ่นนะมึงดู แดดขาขุนพี่น้อง แดดขาขุน ค่ะ
เป็นดอกงาม
พี่น้องลามมาเป็นสายอีกแล้ว หายอยู่ทางเนี่ยมันเป็นทางแดดหลายนอกเนี่ย คือว่าบ้าง เฮ็ดปีนี้ดอกกะกำลังพอดีงาม ถามว่าดอกใหญ่ก็งามบ่ก็งามอยู่ค่ะแต่ว่ายามกินแท้ๆดอกน้อยมันเป็นแหวนดี นู่น นุ่มนุ่ม สี่ดอกคนนี้ สิบ่ตัดก็จังไดบ่ได้ตัดแล้วเนาะ เอา อืม ยามอึดประสันพี่น้องดอกเดียวก็บ่มีให้กิน ยามออกก็ออกจังซี่ล่ะ สองดอกนุ่มๆนี่
เริ่มหมุนแล้วครับบัดนี้ นี่
เรื่องงานเพราะมันอุปสรรคอีหลีเด้
ให้ดอกนึง
เฮ้ว่าเธอจะเห็นกันบ้างนะพี่อะ ดู เนาะ อืม
มองละกำมองละกำมองเข้าไป
อืม เก็บถนนพี่น้อง อืม อืม
น้ำมีดอก
งามอยู่ อืม ดอกนุ่มๆ อืม ค่ะ
นี่มัน
อืม ไม่เห็นของ อืม อืม ค่ะ
นี่
โอ้ยโอ้ย อืม อืม ค่ะ งามนี่เนี่ยพุ่นนะ ดอกเห็ดนะ อืม
ดอกนี้ก็งามพี่น้อง
สามสี่ดอก อืม ท่านมันว่าสีสีนี้มันก็คือสีเห็ดยูคาเนาะพี่น้องเนาะ มันนี่สีเห็ดยูคากะจริงอยู่ล่ะ ดอกมันอยู่แดดมันก็ถือแดดเผาก็เป็นสีอันนั้น ข้านมนเนาะพี่น้องเนาะ มันละดอกเตี้ย
นี่ กว้างดอกงาม อีกดอกนึง
แต่ว่ากับมูอยู่ดอกเนาะคุณเห็นบ่มันก็ใหญ่กันมา ดอกก็ดีกิน เธอเหยื่อเนี่ยเด้อเธอ ดอกนึงไม่ค่อยเหยียบอ่ะ ที่ว่าเจ้าเห็ด
นี่
ที่ยังเงาพวกอีกสองดอกน้อยๆอืมเห็นบ่ พูด อืมพอเงินเรียนหานนี่แหละค่ะแต่ว่ามันต้มน้ำพูดเห็นบ่ มันก็อยากออกเป็นมูไงแต่ว่าเป็นถือเผาเนี่ยฮะ พี่น้องเนี่ยเห็นปะหญ้าเขียวเนี่ยอยู่ในนี่มีแต่เห็ดค่ะมาเบิ่งพี่น้องเป็นหมูเป็นหมูเต็มเลย มีแต่
นี่เห็นไหม
มีแต่เห็ดค่ะเต็มเลยป่ะนะดู โอ้ย นี่แหละคันยูโฮม ยูโฮมดอกก็จะบ่แข็งแรง โอ้ย
อืมคือดีอยู่
ดีอยู่ ถือว่าเป็นยังแกงได้แซ่บๆเลยแหละ โอ้ยหญ้าปัก ต่อหญ้าโอ้ยปุ่นน่ะโอ้เจ็บ แหลมนอหญ้า
ค่อยระวัง
บานเข็ม นี่พอกันตอนบานแน่ นี่คันทอดซะนี่พอดีพอดี
พี่นี่นี่ใช่
มันเก็บจังวะ
นี่
กล้องจับทันบบุกค่ะ เสริมกับฟ้าวเก็บเอาเก็บเอารถ อืม
นี่
อืม หาซ้ำนี่หมดกับพอดีพอดีพี่น้อง อืม
พี่มึงกระตาก่อน
อืม อืม
อืมดอกนะ
โอ้ย
ระวังบาด
อืม อืม หายดีค่ะ เนาะ
อืม มูอยู่
งูเดี่ยวอยู่ในหญ้านี่ เป็นเงาเป็นกอเป็นกออยู่เนาะ อันละคันเพิ่นมีหญ้าเต็ม เพิ่นก็สิออกค่ะ
นุ่มดีเนาะกึด
นุ่มดี นะ
ๆครับเอาเทือละดอกก็ไปกัน
เงาก็มี อืม
เด้
พอไหวพี่น้อง เนี่ยเลยเลย อีกห้าหกต้นค่าใกล้จะสุดละ หดเอา อย่าในเมื่อพักก่อน
กินน้ำแล้วไปต่อ
น้ำแล้วก็ไปต่อ น้ำนี่เพิ่นมาคำเร็วดอกค่ะ นั่งเก็บเราเด้อเป็นพี่น้องคุณนะ หมูหนึ่ง อืม ไม่ไหว
พุ่นแหละเป็นกรรม
ค่ะ
อืม
นี่มันเบิ่งใกล้ๆเถอะ ดอกเห็ดต้นเมนดอกเห็ดกำลังงามเลยค่ะเห็ดบ่ได้เฒ่า
นุ่มฝัง
เพิ่นสิสีนี้ อืม
เป็นไหน สมโซขึ้นหอดปลาบ่
ไหนเลย เนี่ยลมมาเนี่ยเสียไข่แน่เนาะ
ไปครับ
อืม
ลุกมาขึ้นพี่น้องรุ่นอวย <laughs> เฮ็ดก็เกิดดีแล้ว
นี่แหละจะมาเสริมบ้านเนี่ยก็ กำลังวางสารบ่คือเก่าพี่น้อง แห้งโตแห้งงานหลายขึ้น หมายถึงว่าแห้งเขาอายุหลายนะงานเขาแห้งหลายขึ้นเนาะเป็นผู้ใหญ่ความรับผิดชอบก็หลายขึ้น
อืม
นอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าร่างกายก็บ่ไหวไปเนี่ย
เป็นไง
สู้ตายคือเก่าค่ะ
ได้ครับ นี่
ยายไปมู่บักใหญ่อีกแล้ว
หมูเพิ่น
โอ้ย
ใจเย็นเย็น
แต่เย็นไม่ได้แล้วเนาะพี่น้องตอนเนี้ยคิดฮอดน้ำเย็นๆพูดหลายกว่า
โอ้
อืม ออกงามพี่เอาอยู่ในพี่เกินก็ได้
ผมใหญ่มันไงเนี่ยแม่นเบิดคุณนี่ขอใหม่คุณ
โตนี่แหลมไปเด้อเด้อ ดอกนุ่มดีซะดอก อืมพูดนะลามไปเม่นหมดเถอะ ดอกมันจะดอกนุ่มๆ นี่เอามาวางนี่กันเด้อ
เหยียบเหยียบก่อน
เพราะว่าสิไต่ไปไต่ไปละสิ นี่ว่านกอันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
อืม
นกอันนี้งามเนาะ อืม ดู ขาอ้วนกระเดาะ โอ้ อืม อืม อืมงามนี่ ย้ายกันไปแบบนี้แหละเนี่ยพี่น้องเห็นปะว่าได้เกิดเป็นว่าแม่นเห็ดเงาเนาะเห็ดใหญ่เนาะเธอว่าบ้างเนี่ย นี่ ว่าได้วางกล้องยากกันนะพี่น้องว่าเขามันใหญ่ไปอีกเอาเห็นนะนี่อีกดอกนึงจะมาเปื่อยละ
เนาะ
นี่พุ่นโอ้ข้างในงามเถอะ
สามดอกนี่ อือหือ
จับ ค่ะต่อนี่แล้ว นม
ครับ
สี่ดอกนี่เนี่ย เห็นบ่คันอยู่ในห่มขาเพิ่นสิอ่อนยามนี่
นี่
อืม หนึ่ง สอง นี่ สาม หันเธอดอกนึงอ่อนเนี่ยปุ่น
อืม
ไปไปเลยค่ะสิออกไปรถเลยนะค่ะบ่ไหวละ พี่น้องเบิ่งเด้อรถอยู่ปุ่นละปุ่น บ่ไหวค่ะแดดกับบ่ย่าน ทาครีมกันแดดเอา อ้า เป็นแต่นั่งพักจากสองนาทีนี่เนี่ย
ก็ไปเลย
นี่นะเนี่ยนะโฮมดีนี่เนี่ย เขาเป็นเห็ดใส่น้ำแกงกันงามอยู่เนาะ โอ้ย
เขาหน้าโยนนี่นี่
น่าโยน โยนห่างๆ
ไปครับเลาะ มันน้ำเสือลงมาพี่
บ่อนเด็กกกยกขากกเดียวนึง
โอ้
คือว่าเห็นบ่
ไม่เห็นนี่ว่าไม่เด่น
กกยกขากกเดียวยกกลางทงพี่น้องเห็ดมันกระซ่านึงมึงเด้อ สู้เบิ่ง เนี่ยขั้นตรงเพิ่นบ่เผาเป็นจังซี่เห็ดเต็มเนาะเธอเนาะ เห็ดไหนมักอยู่ในก่อนี่จังวะ
เดี๋ยวดิ
พูดอ่ะ อืม อืม อืม
อืม
เต้นอ่ะ
ล้างหัวพี่
ยังอายุยืนวะ
นุ่มๆหมด
บ่าว
สีมันนั่นซื่อ
มึงดู <laughs> ยังอายุยืนบ่ซั่นพี่น้อง
แข็ง
โอ้ยังได้อยู่ ตีเป็นตายแดดเนาะเอาดอกนั่นก่อนซะ
นี่ครับดอกนึง
มันขวางหมู่
ต้นเดียวนี่เลย
อืม ต้นเดียวอยู่กลางทุ่ง มึงดูพี่น้องเห็ดออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่เป็นต้นเดียว โอ้ ว่าสิบกีแต่นั้นนี่เธอ จะเสริมให้กัน เนี่ยก็ พลังหมด อืม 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 อืม
งานเป็นนี่อ่ะที่แบบ
พี่น้องมึงดู เงาเดียวนะ สมบัติอยากจะบอกเลยเนี่ย อืม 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 โอ้ มาเด้อค่ะเฮ็ดบ้านเสริมมา ออกไปเมิดจังสี่เนาะ ออกไปทุกยามบัดเนี่ยว่าธรรมศาสตร์พิษฤดูกะ
ดีฮะ
ดีไปอีกแบบนึง <laughs> ได้เก็บเห็ดตลอดปีเลยบ่ว่าอำเภอสังคมก็ได้เนาะปีเนี่ยเก็บเคยมีบ่ค่ะเคยได้เก็บเห็ดเดือนมีนาโอ้กุมภามีนาเมษาน่ะสังคมน่ะ ดูพูดนะ
อยู่บดีครับ
โอ
เป็น้เงามาเลยครับ
ยากกับเมื่อเลือกบ้านเด้อติดได้ติดดีโพด
ไหน มีมาเล่นไหนเขาไม่อีกมั้
ดูนะอยู่เถอะเดี๋ยว
เด้ ฮะ
เนี่ย
นุ่มดี คุณ
เนี่ยเห็นปะ
ดอกบางนี้
อืม
สองดอกมั้งดอกลุ่มอีกดอก
เดี๋ยวไปนึงใส่ละ
อืม
ไม่เห็น เดี๋ยว
อืมแง่เห็นแหง
โอ้ย จีจัง โอ้นะตะขางามๆพี่น้อง ดูค่ะ เนี่ยเห็นปะ มันสิมีเงาเข้าไปในพุ่นอีกปุ๊ พุ่นน่ะ
นี่เบิด
อ้าวยังไม่หมดอีกมันสิลามไปพุ่นอีกเถอะเถอะ นมด้วยปะเนี่ย อืม เออ อืม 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 โอ
อืม
้
ดึงกระต่ายขี้แอนครับ
พี่น้องมึงดูโอ้โห
ครับต้นเดียวนี่นะพี่น้อง
แบกกับพ่อคืนพี่
งามหลายครับ
เอาอีกค่ะข้างทาง เดี๋ยวเห็นนุ่มๆพี่ ปู
เกือบยางครับ
เกือบกับพ่อใส่แล้วค่ะ
คุณอีกสองดอก
ห่อนทอดกระเสือค่ะถ้าจะเป็นสารบาดน้ำก็บ่ไม่กิน
อืม ครับ ที่
โอ้แกดีแฮะ อ๋อขึ้นรถแล้วมีแหงแน่เด้อพี่น้อง ลมเย็นซวยซวย ไปเลย อู้ ไปเซ็นร้านค้ากันนะค่ะ เซ็นน้ำกันนะบัดนี้ด้า รุ่นสาวเสริมที่เพิ่นสิว่าอ๋อขนาดสาวเสริมยังได้เซ็น เซ็นน้ำเซ็นโคกโควิดนี่ คันบ่ถอดเสื้อบ่ถอดเกิบนี่เป็นสารบาทค่ะ ไปพี่น้องบัดนี้ค่ะ
ฮอดบ้านแล้ว
มาไว้บ้านก่อนนะพี่น้องมึงดูมันหลายพ้นเนาะ เพิ่งตายน้ำแต่ว่ากินน้ำกิน อันพักผ่อนก่อน เบิ่งเออเพียมาตายมันเปียเถอะ เสกัตตานี่ไปอีกอยู่ดิเนี่ยยังสิพาในหูดำไปอีกอยู่
เบื่อไหม โอ
พูดนะ
้
เฮ็ดนะ ดูค่ะ
นี่โอ้แน่นติ๊กมันนี่เนาะ
เบิ่งค่ะ <laughs> กระตาหน่อยร้อยล้านสาวเสริมนี่
หมานนี่เนาะ โอ้โหเอา
อ้าวสั่งดูปะเนี่ยเอา
เอามาสั่ง
กระตาหนึ่งกิโลนะ
เอามาสั่งเนี่ย
เพราะว่าไม่ได้ซ่อมออกหลายแล้วล่ะคันแม่นยังก็เลย อ่ะสั่งเบิ่งก่อน
นี่พี่น้อง
ได้หกโหลพี่น้อง ต้องหลวงต้องหลายได้หกโหลนึกว่าไม่ได้สิบก็โหล <laughs> สาตอนเมื่อยอ่ะแบกเมื่อคืนนึกว่าเฮ็ดได้ตั้งสิบโหลที่เท่ได้หกโหลนะค่ะสี่หกโหล ขีดสองขีดนี่แหละเนาะพูดนะ โอ้พี่น้องมึงดูค่ะ อะไรนะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มและกันในหูดำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มแล้วกันในหูดำฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ